ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ดี แอล พี ดับเบิลยู อุบลนิว สรุปภารกิจสำคัญระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป นายจวันสุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประชุมคณะอนุกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ จังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุม
เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ได้มอบหมายให้นางธนิตาเวฬุวนาธร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อ การคุ้มครองและสร้างหลักประกันของแรงงานนอกระบบ ตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาอาชีพของประชาชน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าสิบ คน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นางสาววราวรรณ พานิพัฒน์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขึ้นระบบบริหาร การเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ผ่านระบบ ไลน์ Meeting โดยสำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานี
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรายงานผลดำเนินงานด้านความปลอดภัยในพื้นที่ พร้อมรับฟังข้อเสนอแนวทางการขับเคลื่อนกลไกของจังหวัดในการดำเนินงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อป้องกันอุบัติภัยและโรคจากการทำงาน ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานการประชุม
ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นางสาวนิสากร จินารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านวิดีทัศน์ทางไกลระบบเว็บเบกมีตติ้ง โดยมีนายสุพินิจ เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธาน
วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป นายจวันสุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ สามทับสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลระบบเว็บเอ็กซ์
ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา มอบหมายให้นางสาวสิรินพิศ พันโสลี นักวิชาการแรงงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมรับฟังการสาธิตการจัดทำแดชบอร์ด โดยใช้โปรแกรมประยุกต์ Data Studio ของ Google Platform เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล ระบบ Zoom Meeting โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม
วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวรจนาสามไพบูลย์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และคณะเจ้าหน้าที่ เดินทางมาตรวจติดตามประเมินผลการกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ณ บริษัทกิจตงยามาฮ่าจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสี่ห้า ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ผู้กู้เงินกองทุน โดยมีนายจวันสุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี และคณะเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ
ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ได้มอบหมายให้นายธีรวุฒิ ก่ายแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านวีดิทัศน์ทางไกลระบบซูมมีตติ้ง โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานการประชุม
สรุปผลการรับและพิจารณาวินิจฉัยคำร้องในสัปดาห์นี้ พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ค่าจ้างและค่าทำงานล่วงเวลาเป็นเงิน เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท
ฝากติดตามสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีตามที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ กรณีต้องการติดต่อด้วยตนเองสามารถเดินทางเข้ามาติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ